ผมเคยสงสัยนะครับว่าทําไมหลวงพ่อเทียนสามารถบรรลุทมได้ภายในเพียงแค่สองวันด้วยสมาธิเคลื่อนไหวนะครับท่านบอกว่าท่านเชื่อขาดครับผมเองก็ฝึกตามหลวงพ่อเทียนมา20ปีนะครับยังไม่เห็นแววเลยด้วยซ้ําว่าเชื่อจะขาดยังไงหลักการหลวงพ่อเทียนที่ผมทราบที่แรกก็คือเห็นกายเคลื่อนไหวเห็นใจนึกคิดท่านบอกว่าไม่ต้องห้ามความคิดให้มันคิดแต่พอคิดปุ๊บ ให้รู้สึกตัวให้กลับมารู้สึกตัวเนี่ยครับแล้วความคิดมันจะดับไปเองซึ่งผมก็ทําแบบนี้นะครับยี่สิบปีผ่านไปครับโอเคผมเห็นความคิดเห็นความคิดมันดับครับต้นเหตุของความทุกข์มันอยู่ที่ความคิดพอมันไม่คิดไม่ปรุงแน่นอนกิเลสก็ไม่เกิดความทุกข์ก็ไม่เกิดถามว่าดีไหมดีครับกิเลสลดลง แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าเชือขาดหรือบรรลุธรรมเนี่ยมันจะทําได้ยังไงจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับผมเห็นสภาวะที่มันว่างเรียกว่าว่างจากตัวตนนะครับมันไม่มีอะไรเลยครับไม่มีอะไรจะให้ยึดได้เลยหลังจากที่พยายามฝึกมายี่สิบปีนะครับผมเลยอ๋อนี่แหละหนทางที่มันจะหมดจากตัวตนเข้าใจนะครับว่าสภาวะที่มันเป็นนิพพานเนี่ยมันเป็นยังไง แต่ก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่าเชือกขาดมันคืออะไรคือตามที่เราคิดคิดกันเนี่ยหลวงพ่อเทียนใช้เวลาแค่สองวันเนี่ยท่านคงเป็นพระที่มีบุญบารมีสูงท่านคงฝึกมาเยอะหลายภพหลายชาติพอมาชาตินี้บารมีท่านเต็มท่านก็เลยบรรลุธรรมได้ง่ายได้อันนั้นคือสิ่งที่เราคิดกันแต่ถ้าว่าผมพยายามค้นหาความจริงว่ามีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่าในที่สุดนะครับ สองปีให้หลังเนี่ยผมมาค้นพบความจริงว่าอ๋อเราไปจับประเด็นผิดครับที่ว่าผิดเนี่ยมันไม่ใช่ผิดทั้งหมดแต่ว่าหลักการจริงๆนะครับตัวที่จะทําให้บรรลุธรรมหรือเชื่อขาดจริงๆนั้นไม่ใช่ประโยคที่ว่าเห็นกายเคลื่อนไหวเห็นใจนึกคิดครับประโยคทองนะครับที่จะทําให้เราบรรลุธรรมได้คือรู้ซื่อๆมันบ่มีอย่างครับหมายความว่ารู้เฉยๆ มันไม่มีอะไรครับเมื่อเราเห็นสภาวะที่มันไม่มีอะไรไม่มีตัวตนแล้วยกมือปุ๊บรู้รู้ซื่อๆรู้เฉยๆครับมันไม่มีอะไรเลยครับยกไปอย่างนั้นเหละครับไม่มีอะไรเลยไม่มีความรู้สึกว่าเราเป็นผู้ยกนี่มันต้องแบบนี้สิครับมันต้องเข้าถึงธรรมอันลึกซึ้งว่าอ๋อธรรมชาติแท้มันไม่มีตัวตนสภาวะนี้อ่ะหลวงพ่อเทียเรียกว่าปกติครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามความยึดมั่นมันหลุดออกไปนะครับนั่นแหละครับมันรู้สึกเหมือนกันขาดพึงออกไปนี่แหละนั่นแหละครับคือสภาวะเชือขาดคือถ้าผมรู้แบบนี้แต่แรกนะครับผมคงไม่ต้องเสียเวลาปฏิบัติไปยี่สิบสามสิบปีหรอกครับที่ผ่านมาเนี่ยเรามมดแต่ไปเล่นกับความคิดครับรู้กายเคลื่อนไหวรู้ใจนึกคิดคิดแล้วก็กลับมารู้สึกตัวนี่มันจะมีตัวตนอยู่ครับมันจะมีตัวเราผู้ยกมืออยู่ และตัวตนนี้มันแสบนะครับมันแอบซ่อนอย่างแบบเนียนที่สุดเลยครับมันมีฉันเป็นผู้ปฏิบัติมันมีความรู้สึกลึกๆกกว่ามีตัวเราเนี่ยเป็นผู้ปฏิบัติเราอ่ะเป็นคนเห็นความคิดนั่นแหละมันต้องรู้เฉยๆจริงๆครับหน้าที่ของจิตคือรู้ไม่มีผู้รู้ไม่มีสิ่งที่ถูกรู้นี่นแหละครับรู้แล้วทิ้งเลยนะครับรู้แล้วทิ้งเลยไม่ต้องแบบไปประคองไปแช่ไปตามดูตามรู้แบบนี้ นี่หลวงพ่อเทียนพูดนะครับรู้แล้วทิ้งเลยนั่นแหละครับมันถึงจะหมดความยึดในตัวตนได้หมดความยึดเมื่อไหร่เชื่อขาดเมื่อนั้นครับวิธีการสร้างจังหวะในแนวทางของหลวงพ่อเทียนผมขอออกตัวก่อนว่าคลิปนี้ผมไม่ได้มาสอนนะครับเพราะว่าครูบาอาจารย์ในสายหลวงพ่อเทียนเนี่ยมีมากมายแล้วผมก็เคารพทุกท่านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงพ่อสมบูรณ์ที่ผมนับเป็นพ่อทางธรรมของผม แต่คลิปนี้ผมจะแบ่งปันการปฏิบัติในแนวของหลวงพ่อเทียนของผมตลอดทั้งหมด26ปีครับแบ่งปันด้วยความเจ็บใจนะครับเจ็บใจที่ว่าถ้าเรารู้อย่างนี้แต่แรกนะครับเราคงไม่ต้องปฏิบัติถึง26ปีหรอกครับผมเชื่อว่าใช้เวลาเต็มที่นะครับ1ปีเอาไม่เกิน2ปีผมต้องเข้าใจได้แน่ๆว่าภาวะเชือกขาดที่หลวงพ่อเทียนพูดถึงนะ่ะคืออะไรทีแรกความเข้าใจของผมคือไม่ต้องห้ามความคิด สร้างจังหวะไปนะครับเคลื่อนไหวให้รู้สึกตัวหมายถึงรู้สึกที่กายนะครับรู้สึกที่กายเคลื่อนไหวนี้พอเกิดความคิดให้กลับมารู้สึกตัวคือกลับมาถึงความรู้สึกที่กายเคลื่อนไหวอย่นี้นะครับทําไปทีแรกผมบอกเลยครับว่าผมรู้สึกได้ว่ามันถูกต้องเพราะว่ากิเลสมันเกิดจากความคิดพอเรารู้ทันความคิดความคิดดับกิเลสมันก็เกิดไม่ได้ครับกิเลสเกิดไม่ได้ ชีวิตเราดีขึ้นครับเราไม่หลงกับความคิดแต่ประเด็นที่ผมทําแล้วเนิ่นนานผมว่าผมวนเวียนอยู่กับสิ่งนี้ความคิดมาปุ๊บรู้ทันความคิดกลับมารู้สึกตัวรู้ทันความคิดกลับมารู้สึกตัวสติเพิ่มมากขึ้นความคิดน้อยลงแต่เชื่อกขาดคืออะไรครับอะไรคือเชื่อกขาดแล้วเราจะพ้นจากวัฏสงสารได้อย่างไร ในที่สุดนะครับผมเข้าใจแล้วว่าที่หลวงพ่อเทียนบอกว่ารู้ซื่อๆมันบ่มีอย่างมันคืออะไรนี่นะครับที่ผมอยากจะพูดจากความเจ็บใจว่าถ้าเรารู้ว่าคีย์เวิร์ดจริงๆคือรู้ซื่อๆมันบ่มีอย่างนะรู้ไปมันไม่มีอะไรเลยนะไม่มีอะไรเลยจริงๆรรู้แบบไม่มีตัวตนนะครับนี่นะครับมันถึงจะเห็นผลทางแห่งการพ้นไปจากความมีตัวตนพ้นไปจากการเกิดครับ ทีนี้ภาะวะแบบนี้มันเกิดจากการที่เราสบายๆครับทําสบายๆนะฮะอย่าไปโฟกัสที่ความคิดแล้วก็ไม่ต้องไปโฟกัสที่ความรู้สึกตัวด้วยให้ปล่อยสบายๆให้ร่างกายเคลื่อนไหวแล้วเรารู้ได้เองครับธรรมชาติของเรานะครับเรายกมือปุ๊บมันรู้ได้เองอยู่แล้วครับถ้าระบบประสาทเราไม่ได้เสียหายยังไงเราก็ต้องรู้ได้นะครับเราเคลื่อนไปนเรารู้ได้ ไม่ต้องไปจดจ,จ้องไม่ต้องไปประคองรักษาไม่ต้องไปตามดูครับปล่อยให้เขารู้ได้เองนี่แหละครับที่หลวงพ่อเทียนบอกรู้แล้วทิ้งเลยพอรู้แล้วอ้าวก็ทิ้งเลยทิ้งความรู้สึกที่ต้องไปจดจ,จ้องติดตามปล่อยใจสบายๆครับพอเขารู้ได้เองแบบนี้ความคิดที่ผ่านมามันก็ผ่านไปพอความคิดดับนั่นแหละครับภาวะที่หลวงพ่อเทียนเรียกว่าปกติมันจะเกิดขึ้น มันจะรู้ได้โอ้มันปกติคือมันไม่มีอะไรเลยครับมันเป็นภาวะธรรมชาติธรรมชาติที่ปราศจากความคิดปรุงแต่งนี่พยกไปโอ้รู้เฉยๆมันไม่มีอะไรรู้ซื่อๆมันบบมีอย่างอ้าวนี่สิครับมันถึงความเป็นอัตโนมัติคือมันรู้ได้เองโดยไม่มีผู้กระทําไม่มีความรู้สึกว่าเรากําลังยกมือแบบนี้นะครับนี่ต้องฝึก ด้วยวิธีแบบนี้ครับไม่ใช่มัวแต่ไปสังเกตความคิดอยู่ไม่ใช่ไปสังเกตความคิดเกิดดับอันนั้นคือเบื้องต้นนะครับแต่เราต้องก้าวมาถึงการเห็นปรมัตครับปรมัตคือความจริงอลึกซึ้งว่าอ๋อมันไม่มีตัวตนนะครับพอมาถึงจุดที่เรารู้ระวางแล้วเนี่ยสติมันเกิดมีเองแล้วนะครับสมาธิก็เกิดมีเองแล้วเราเดินจงกรมเนี่ยเราก็เดินแบบปล่อยวางเลยครับ รู้แล้วว่ารู้แล้วทิ้งเลยแบบที่หลวงพ่อเทียนท่านบอกนะครับเดินไปเดินเพื่อเดินครับไม่ต้องกําหนดอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องรู้สึกตัวครับเพระาะว่าสติตอนเนี้ยมันทํางานของมันเองแล้วมันจะรู้ได้เองนะครับแล้วมันจะเป็นการรู้ซื่อคือรู้เฉยๆแล้วสังเกตดูมันไม่มีอะไรครับรู้ซื่อมันบ่มีอย่างจริงๆไม่มีความรู้สึกว่าเรากําลังเดิน มันเป็นแค่อาการรู้เท่านั้นเองครับรู้ยังไงอธิบายไม่ถูกมันต้องทําเองครับมันจะรู้ว่าโอ้รู้แบบไม่มีตัวเราผู้รู้เนี่ยมันเป็นอย่างไรพอสติมันทรงตัวแบบมันเป็นเองโดยที่เราไม่ต้องทําอะไรนั่นแหนละครับจุดนี้แหละครับเมื่อความคิดเกิดปั๊บมันจะเห็นถึงต้นตอของความคิดนะครับที่หลวงพ่อเทียนบอกเห็นจุดกําเนิดเลย มันเป็นจุดกำเนิดที่จิตเข้าไปยึดครับเข้าไปยึดความเป็นตัวตนนั่นแหละครับถ้าสติและสมาธิที่มันเป็นเองเนี่ยมันถึงรอบของมันนะครับมันจะเห็นได้ด้วยญาณที่เกิดจากสติและสมาธิที่มันอัตโนมัตินี่มันเห็นเองโดยปราศจากเจตนาที่จะไปดูแต่อย่างใดจะเข้าใจเลยว่าเชือกขาดคืออะไรมันจะต่อหน้าต่อตาเราเลยครับซึ่งตรงนี้ผมจะไม่พูดนะครับอย่างที่บอกครับ นี่เป็นการแบ่งปันประสบการณ์นะครับฟังเฉยๆไม่ต้องเชื่อและไม่ต้องลองก็ได้แต่ใครอยากจะลองดูสักตั้งก็เอาปฏิบัติหลวงพ่อเทียนมาตั้งนานแล้วไม่ไปไม่มาสักทีจะได้ไม่ต้องมาเจ็บใจแบบผมไงเรื่องเหล่านี้มันเป็นปัจจตังครับผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองผมเคยสงสัยนะครับว่าทําไมหลวงพ่อเทียนสามารถบรรลุรมได้ภายในเพียงแค่สองวันด้วยสมาธิเคลื่อนไหวนะครับ ท่านบอกว่าท่านเชื่อขาดครับของเองก็ฝึกตามหลวงพ่อเทียนมา20ปีนะครับยังไม่เห็นแววเลยด้วยซ้ําว่าเชื่อจะขาดยังไงหลักการหลวงพ่อเทียนที่ผมทราบที่แรกก็คือเห็นกายเคลื่อนไหวเห็นใจนึกคิดท่านบอกว่าไม่ต้องห้ามความคิดให้มันคิดแต่พอคิดปุ๊บให้รู้สึกตัวให้กลับมารู้สึกตัวเนี่ยครับแล้วความคิดมันจะดับไปเองซึ่งผมก็ทําแบบนี้นะครับ ยีปีผ่านไปครับโอเคผมเห็นความคิดเห็นความคิดมันดับครับต้นเหตุของความทุกข์มันอยู่ที่ความคิดพอมันไม่คิดไม่ปรุงแน่นอนกิเลสก็ไม่เกิดความทุกข์ก็ไม่เกิดถามว่าดีไหมดีครับกิเลสลดลงแต่ก็ไม่รู้นะครับว่าเชื่อขาดหรือบรรลุธรรมเนี่ยมันจะทำได้ยังไงจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับ ผมเห็นสภาวะที่มันว่างเรียกว่าว่างจากตัวตนนะครับมันไม่มีอะไรเลยครับไม่มีอะไรจะให้ยึดได้เลยหลังจากที่พยายามฝึกมายี่สิบปีนะครับผมเลยอ๋อนี่แหละหนทางที่มันจะหมดจากตัวตนเข้าใจนะครับว่าสภาวะที่มันเป็นนิพพานเนี่ยมันเป็นยังไงแต่ก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่าเชือกขาดมันคืออะไรคือตามที่เราคิดคิดกันเนี่ยหลวงพ่อเทียนใช้เวลาแค่สองวันเนี่ย ท่านคงเป็นพราที่มีบุญบาร,รมีสูงท่านคงฝึกมาเยอะหลายภพหลายชาติพอมาชาตินี้บาร,รมีท่านเต็มท่านก็นเลยบรรลุธรรมได้ง่ายได้อันนั้นคือสิ่งที่เราคิดกันแต่ถ้าว่าผมพยายามค้นหาความจริงว่ามีอะไรมากกว่าน,นั้นหรือเปล่าในที่สุดนะครับสองปีให้หลังเนี่ยผมมาค้นพบความจริงว่าอ๋อเราไปจับประเด็นผิดครับที่ว่าผิดเนี่ยมันไม่ใช่ผิดทั้งหมดแต่ว่าหลักการจริงๆนะครับ ตัวที่จะทําให้บรรลุธรรมหรือเชื่อขาดจริงๆนั้นไม่ใช่ประโยคที่ว่าเห็นกายเคลื่อนไหวเห็นใจนึกคิดครับประโยคทองนะครับที่จะทําให้เราบรรลุธรรมได้คือรู้ซื่อๆมันบ่มีอย่างครับหมายความว่ารู้เฉยๆมันไม่มีอะไรครับเมื่อเราเห็นสภาวะที่มันไม่มีอะไรไม่มีตัวตนแล้วยกมือปุ๊บรู้รู้ซื่อๆรู้เฉยๆครับมันไม่มีอะไรเลยครับ ยกไปอย่างนั้นแหละครับไม่มีอะไรเลยไม่มีความรู้สึกว่าเราเป็นผู้ยกนี่มันต้องแบบนี้สิครับมันต้องเข้าถึงทรรมอันลึกซึ้งว่าอ๋อธรรมชาติแท้มันไม่มีตัวตนสภาวะนี้อ่ะหลวงพ่อเทียรเรียกว่าปกติครับแล้วเมื่อไหร่ก็ตามความยึดมั่นมันหลุดออกไปเนี่ยครับนั่นแหละครับมันรู้สึกเหมือนกันขาดพึงออกไปนี่แหละนั่นแหละครับคือสภาวะเชื่อขาด คือถ้าผมรู้แบบนี้แต่แรกนะครับผมคงไม่ต้องเสียเวลาปฏิบัติไปยี่สิบสามสิบปีหรอกครับที่ผ่านมาเนี่ยเราโมยแต่ไปเล่นกับความคิดครับรู้กายเคลื่อนไหวรู้ใจนึกคิดคิดแล้วก็กลับมารู้สึกตัวนี่มันจะมีตัวตนอยู่ครับมันยังมีตัวเราผู้ยกมืออยู่นี่และตัวตนนี้มันแสบนะครับมันแอบซ่อนอย่างแบบเนียนที่สุดเลยครับมันมีฉันเป็นผู้ปฏิบัติมันมีความรู้สึกลึกๆว่ามีตัวเราเนี่ยเป็นผู้ปฏิบัติ เราอะเป็นคนเห็นความคิดนั่นแหละมมนต้องรู้เฉยๆจริงๆครับหน้าที่ของจิตคือรู้ไม่มีผู้รู้ไม่มีสิ่งที่ถูกรู้นี่แหละครับรู้แล้วทิ้งเลยนะครับรู้แล้วทิ้งเลยไม่ต้องแบบไปประคองไปแช่ไปตามดูตามรู้แบบนี้นี่หลวงพ่อเทียนพูดนะครับรู้แล้วทิ้งเลยนั่นแหละครับมันถึงจะหมดความยึดในตัวตนได้หมดความยึดเมื่อไหร่เชื่อขาดเมื่อนั้นครับ วิธีการสร้างจังหวะในแนวทางของหลวงพ่อเทียนผมขอออกตัวก่อนว่าคลิปนี้ผมไม่ได้มาสอนนะครับเพราะว่าครูบาอาจารย์ในสายหลวงพ่อเทียนเนี่ยมีมากมายแล้วผมก็เคารพทุกท่านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงพ่อสมบูรณ์ที่ผมนับเป็นพ่อทางธรรมของผมแต่คลิปนี้ผมจะแบ่งปันการปฏิบัติในแนวของหลวงพ่อเทียนของผมตลอดทั้งหมดยี่สิบหกปีครับแบ่งปันด้วยความเจ็บใจนะครับเจ็บใจที่ว่า ถ้าเรารู้อย่างนี้แต่แรกนะครับเราคงไม่ต้องปฏิบัติถึง26ปีหรอกครับผมเชื่อว่าใช้เวลาเต็มที่นะครับ1ปีเอาไม่เกิน2ปีผมต้องเข้าใจได้แน่ๆว่าภาวะเชื่อกขาดที่หลวงพ่อเทียนพูดถึงนะ่ะคืออะไรที่แรกความเข้าใจของผมคือไม่ต้องห้ามความคิดสร้างจังหวะไปนะครับเคลื่อนไหวให,ให้รู้สึกตัวหมายถึงรู้สึกที่กายนีครับรู้สึกที่กายเคลื่อนไหวนี้พอเกิดความคิด ให้กลับมารู้สึกตัวคือกลับมาถึงความรู้สึกที่กายเคลื่อนไหวอันนี้นะครับทําไปทีแรกผมบอกเลยครับว่าผมรู้สึกได้ว่ามันถูกต้องเพราะว่ากิเลสมันเกิดจากความคิดพอเรารู้ทันความคิดความคิดดับกิเลสมันก็เกิดไม่ได้ครับกิเลสเกิดไม่ได้ชีวิตเราดีขึ้นครับเราไม่หลงกับความคิดแต่ประเด็นที่ผมทําแล้วเนิ่นนานผมว่าผมวนเวียนอยู่กับสิ่งนี้ ความคิดมาปุ๊บรู้ทันความคิดกลับมารู้สึกตัวรู้ทันความคิดกลับมารู้สึกตัวสติเพิ่มมากขึ้นความคิดน้อยลงแต่เชือกขาดคืออะไรครับอะไรคือเชือกขาดแล้วเราจะพ้นจากวัฏสงสารได้อย่างไรในที่สุดนะครับผมเข้าใจแล้วว่าที่หลวงพ่อเทียนบอกว่ารู้ซึ้ๆมันบ่มีอย่างมันคืออะไรนี่ครับที่ผมอยากจะพูดจากความเจ็บใจว่า ถ้าเรารู้ว่าคีย์เวิร์ดจริงๆคือรู้ซื่อๆมันบอกมีอย่างรู้ไปมันไม่มีอะไรเลยนะไม่มีอะไรเลยจริงๆรู้แบบไม่มีตัวตนนะครับนี่แหละครับมันถึงจะเห็นผลทางแห่งการพ้นไปจากความมีตัวตนพ้นไปจากการเกิดครับทีนี้ภาะวะแบบนี้มันเกิดจากการที่เราสบายๆครับทําสบายๆนะฮะอย่าไปโฟกัสที่ความคิด แล้วก็ไม่ต้องไปโฟกัสที่ความรู้สึกตัวด้วยให้ปล่อยสบายๆให้ร่างกายเคลื่อนไหวแล้วเรารู้ได้เองครับธรรมชาติของเรานะครับเรายกมือปุ๊บมันรู้ได้เองอยู่แล้วครับถ้าระบบประสาทเราไม่ได้เสียหายยังไงเราก็ต้องรู้ได้นะครับเราเคลื่อนไปเ,เรารู้ได้ไม่ต้องไปจดจ้องไม่ต้องไปประคองรักษาไม่ต้องไปตามดูครับปล่อยให้เขารู้ได้เองนี่แหละครับที่หลวงพ่อเทียมบอกรู้แล้วทิ้งเลยพอรู้แล้วอ้าวก็ทิ้งเลย ทิ้งความรู้สึกที่ต้องไปจดจ้องติดตามปล่อยใจสบายๆครับพอเขารู้ได้เองแบบนี้ความคิดที่ผ่านมามันก็ผ่านไปพอความคิดดับนั่นแหละครับภาวะที่หลวงพ่อเทียนเรียกว่าปกติมันจะเกิดขึ้นมันจะรู้ได้โอ้มันปกติคือมันไม่มีอะไรเลยครับมันเป็นภาวะธรมธรมชาติธรรมชาติที่ปราศจากความคิดปรุงแต่งนี่พยกไปโอ้ รู้เฉยๆมันไม่มีอะไรรู้ซื่อๆมันบ่มีหยัางอ้าวนี่สิครับมันถึงความเป็นอัตโนมัติคือมารู้ได้เองโดยไม่มีผู้กระทําไม่มีความรู้สึกว่าเรากําลังยกมือแบบนี้นะครับนี่ต้องฝึกด้วยวิธีแบบนี้ครับไม่ใช่มัวแต่ไปสังเกตความคิดอยู่ไม่ใช่ไปสังเกตความคิดเกิดดับอันนั้นคือเบื้องต้นนะครับแต่เราต้องก้าวมาถึงการเห็นปรมัติ์ครับ ปรมาตคือความจริงอลึกซึ้งว่าอ๋อมันไม่มีตัวตนนะครับพอมาถึงจุดที่เรารู้ระว,วังแล้วเนี่ยสติมันเกิดมีเองแล้วนะครับสมาธิก็เกิดมีเองแล้วเราเดินจงกรมเนี่ยเราก็เดินแบบปล่อยวางเลยครับรู้ระวางรู้แล้วทิ้งเลยแบบที่หลวงพ่อเทียนท่านบอกนะครับเดินไปเดินเพื่อเดินครับไม่ต้องกําหนดอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องรู้สึกตัวครับเพราะว่าสติตอนนี้ มันทํางานของมันเองแล้วมันจะรู้ได้เองครับแล้วมันจะเป็นการรู้ซื่อคือรู้เฉยเฉยแล้วสังเกตดูมันไม่มีอาการครับรู้ซื่อมันบ่มีอย่างจริงๆไม่มีความรู้สึกว่าเรากําลังเดินนาะมันเป็นแค่อาการรู้เท่านั้นเองครับรู้ยังไงอธิบายไม่ถูกมันต้องทําเองครับมันจะรู้ว่าโอรู้แบบไม่มีตัวเราผู้รู้เนี่ยมันเป็นอย่างไร พอสติมันทรงตัวแบบมันเป็นเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรนั่นแหละครับจุดนี้แหละครับเมื่อความคิดเกิดปั๊บมันจะเห็นถึงต้นตอของความคิดนะครับที่หลวงพ่อเทียนบอกเห็นจุดกำเนิดเลยมันเป็นจุดกำเนิดที่จิตเข้าไปยึดครับเข้าไปยึดความเป็นตัวตนนั่นแหละครับถ้าสติและสมาธิที่มันเป็นเองเนี่ยมันถึงรอบของมันนะครับมันจะเห็นได้ด้วยญาณที่เกิดจากสติและสมาธิที่มันอัตโนมัตินี่ มันเห็นเองโดยปราศจากเจตนาที่จะไปดูแต่อย่างใดจะเข้าใจเลยว่าเชือกขาดคืออะไรมันจะต่อหน้าต่อตาเราเลยครับซึ่งตรงนี้ผมจะไม่พูดนะครับอย่างที่บอกครับนี่เป็นการแบ่งปันประสบการณ์นะครับฟังเฉยๆไม่ต้องเชื่อและไม่ต้องลองก็ได้แต่ใครอยากจะลองดูสักตั้งก็เอาปฏิบัติหลวงพ่อเทียนมาตั้งนานแล้วไม่ไปไม่มาสักทีจะได้ไม่ต้องมาเจ็บใจแบบผมไง เรื่องเหล่านี้มันเป็นปัจจตังครับผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองผมเคยสงสัยนะครับว่าทําไมหลวงพ่อเทียนสามารถบรรลุธรรมได้ภายในเพียงแค่2วันด้วยสมาธิเคลื่อนไหวนะครับท่านบอกว่าท่านเชื่อขาดครับผมเองก็ฝึกตามหลวงพ่อเทียนมา20ปีนะครับยังไม่เห็นแววเลยด้ซ้ําว่าเชื่อจะขาดยังไงหลักการหลวงพ่อเทียนที่ผมทราบที่แรกก็คือเห็นกายเคลื่อนไหว เห็นใจนึกคิดท่านบอกว่าไม่ต้องห้ามความคิดให้มันคิดแต่พอคิดปุ๊บให้รู้สึกตัวให้กลับมารู้สึกตัวเนี่ยครับแล้วความคิดมันจะดับไปเองซึ่งผมก็ทําแบบนี้นะครับยี่สิบปีผ่านไปครับโอเคผมเห็นความคิดเห็นความคิดมันดับครับต้นเหตุของความทุกข์มันอยู่ที่ความคิดพอมันไม่คิดไม่ปรุงแน่นอนกิเลสก็ไม่เกิด ความทุกข์ก็ไม่เกิดถามว่าดีไหมดีครับกิเลสลดลงแต่ก็ไม่รู้นะครับว่าเชื่อขาดหรือบรรลุธ,ธรรมเนี่ยมันจะทำได้ยังไงจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับผมเห็นสภาวะที่มันว่างเรียกว่าว่างจากตัวตนนะครับมันไม่มีอะไรเลยครับไม่มีอะไรจะให้ยึดได้เลยหลังจากที่พยายามฝึกมา20ปีนะครับผมเลยอ๋อนี่แหละ หนทางที่มันจะหมดจากตัวตนเข้าใจนะครับว่าสภาวะที่มันเป็นนิพพานเนี่ยมันเป็นยังไงแต่ก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่าเชือกขาดมันคืออะไรคือตามที่เราคิดคิดกันเนี่ยหลวงพ่อเทียนใช้เวลาแค่สองวันเนี่ยท่านคงเป็นพระที่มีบุญบาร,รมีสูงท่านคงฝึกมาเยอะหลายภพหลายชาติพอมาชาตินี้บาร,รมีท่านเต็มท่านก็นเลยบรรลุธรรมได้ง่ายได้อันนั้นคือสิ่งที่เราคิดกันแต่ถ้าว่า ผมพยายามค้นหาความจริงว่ามีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่าในที่สุดนะครับสองปีให้หลังเนี่ยผมมาค้นพบความจริงว่าอ๋อเราไปจับประเด็นผิดครับื่อว่าผิดเนี่ยมันไม่ใช่ผิดทั้งหมดแต่ว่าหลักการจริงๆนะครับตัวที่จะทําให้บรรลุธรรมหรือเชื่อขาดจริงๆนั้นไม่ใช่ประโยคที่ว่าเห็นกายเคลื่อนไหวเห็นใจนึกคิดครับประโยคทองนะครับที่จะทําให้เรา บรรลุทาได้คือรู้ซื่อๆมันบ่มีอย่างหมายความว่ารู้เฉยๆมันไม่มีอะไรครับเมื่อเราเห็นสภาวะที่มันไม่มีอะไรไม่มีตัวตนแล้วยกมือปุ๊บรู้รู้ซื่อๆรู้เฉยๆครับมันไม่มีอะไรเลยครับยกไปอย่างนั้นแหละครับไม่มีอะไรเลยไม่มีความรู้สึกว่าเราเป็นผู้ยกนี่มันต้องแบบนี้สิครับ มันต้องเข้าถึงทมอันลึกซึ้งว่าอ๋อธรรมชาติแท้มันไม่มีตัวตนสภาวะนี้อ่ะหลวงพ่อเทียเรียกว่าปกติครับแล้วเมื่อไหร่ก็ตามความยึดมั่นมันหลุดออกไปเนี่ยครับนั่นแหละครับมันรู้สึกเหมือนกันขาดพึงออกไปนี่แหละนั่นแหละครับคือสภาวะเชื่อขาดคือถ้าผมรู้แบบนี้แต่แรกนะครับผมคงไม่ต้องเสียเวลาปฏิบัติไปยี่สิบสามสิบปีหรอกครับที่ผ่านมาเนี่ยเราโมยแต่ไปเล่นกับความคิดครับ รู้กายเคลื่อนไหวรู้ใจนึกคิดคิดแล้วก็กลับมารู้สึกตัวนี่มันยังมีตัวตนอยู่ครับมันยังมีตัวเราผู้ยกมืออยู่นี่และตัวตนนี้มันแสบนะครับมันแอบซ่อนอย่างแบบเนียนที่สุดเลยครับมันมีฉันเป็นผู้ปฏิบัติมันมีความรู้สึกลึกๆว่ามีตัวเราเนี่ยเป็นผู้ปฏิบัติเรา่เป็นคนเห็นความคิดนั่นแหละมันต้องรู้เฉยๆจริงๆครับหน้าที่ของจิตคือรู้ ไม่มีผู้รู้ไม่มีสิ่งที่ถูกรู้นั่นแหละครับรู้แล้วทิ้งเลยนะครับรู้แล้วทิ้งเลยไม่ต้องแบบไปประคองไปแช่ไปตามดูตามรู้แบบนี้นี่หลวงพ่อเทียนพูดนะครับรู้แล้วทิ้งเลยนั่นแหละครับมันถึงจะหมดความยึดในตัวตนได้หมดความยึดเมื่อไหร่เชื่อขาดมา่นั้นครับวิธีการสร้างจังหวะในแนวทางของหลวงพ่อเทียนผมขอออกตัวก่อนว่าคลิปนี้ผมไม่ได้มาสอนนะครับ เพราะว่าครูบาอาจารย์ในสายหลวงพ่อเทียนเนี่ยมีมากมายและผมก็เคารพทุกท่านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงพ่อสมบูรณ์ที่ผมนับเป็นพ่อทางธรรมของผมแต่คลิปนี้ผมจะแบ่งปันการปฏิบัติในแนวของหลวงพ่อเทียนของผมตลอดทั้งหมด26ปีครับแบ่งปันด้วยความเจ็บใจนะครับเจ็บใจที่ว่าถ้าเรารู้อย่างนี้แต่แรกนะครับเราคงไม่ต้องปฏิบัติถึง26ปีหรอกครับผมเชื่อว่าใช้เวลาเต็มที่นะครับ1ปี เอาไม่เกิน2ปีผมต้องเข้าใจได้แน่ๆว่าภาวะเชือกขาดที่หลวงพ่อเทียนพูดถึงนะ่ะคืออะไรที่แรกความเข้าใจของผมคือไม่ต้องห้ามความคิดสร้างจังหวะไปนะครับเคลื่อนไหวให,ให้รู้สึกตัวหมายถึงรู้สึกที่กายเนี่ยครับรู้สึกที่กายเคลื่อนไหวนี้พอเกิดความคิดให้กลับมารู้สึกตัวคือกลับมาถึงความรู้สึกที่กายเคลื่อนไหวอันนี้นะครับ ทำไปทีแรกผมบอกเลยครับว่าผมรู้สึกได้ว่ามันถูกต้องเพราะว่ากิเลสมันเกิดจากความคิดพอเรารู้ทันความคิดความคิดดับกิเลสมันก็เกิดไม่ได้ครับกิเลสเกิดไม่ได้ชีวิตเราดีขึ้นครับเราไม่หลงกับความคิดแต่ประเด็นที่ผมทําแล้วเนิ่นนานผมว่าผมวนเวียนอยู่กับสิ่งนี้ความคิดมาปั๊บรู้ทันความคิดกลับมารู้สึกตัวรู้ทันความคิดกลับมารู้สึกตัว สติเพิ่มมากขึ้นความคิดน,น้อยลงแต่เชื่อขาดคืออะไรครับอะไรคือเชื่อขาดแล้วเราจะพ้นจากวัฏสงสารได้อย่างไรในที่สุดนะครับผมเข้าใจแล้วว่าที่หลวงพ่อเทียนบอกว่ารู้ซื่อๆมันบ่มีหย่างมันคืออะไรนี่นะครับที่ผมอยากจะพูดจากความเจ็บใจว่าถ้าเรารู้ว่าคีย์เวิร์ดจริงๆคือรู้ซื้อๆมันบ่มีอย่ารู้ไป มันไม่มีอะไรเลยนะไม่มีอะไรเลยจริงๆรู้แบบไม่มีตัวตนนะครับนี่ะครับมันถึงจะเห็นผลทางแห่งการพ้นไปจากความมีตัวตนพ้นไปจากการเกิดครับทีนี้ภาะวะแบบนี้มันเกิดจากการที่เราสบายๆนะครับทําสบายๆนะฮะอย่าไปโฟกัสที่ความคิดแล้วก็ไม่ต้องไปโฟกัสที่ความรู้สึกตัวด้วยให้ปล่อยสบายๆให้ร่างกายเคลื่อนไหวแล้วเรารู้ได้เองครับ ธรรมชาติของเรานะครับเรายกมือปุ๊บมันรู้ได้เองอยู่แล้วครับถ้าระบบประสาทเราไม่ได้เสียหายยังไงเราก็ต้องรู้ได้นะครับเราเคลือ่อนไปเรารู้ได้ไม่ต้องไปจดจ้องไม่ต้องไปประคองรักษาไม่ต้องไปตามดูครับปล่อยให้เขารู้ได้เองนี่แหละครับที่หลวงพ่อเทียนบอกรู้แล้วทิ้งเลยพอรู้แล้วอ้าวก็ทิ้งเลยทิ้งความรู้สึกที่ต้องไปจดจ้องติดตามปล่อยใจสบายสบายครับพอเขารู้ได้เองแบบนี้ ความคิดที่ผ่านมามันก็ผ่านไปพอความคิดดับนั่นแหละครับภาวะที่หลวงพ่อเทียนเรียกว่าปกติมันจะเกิดขึ้นมันจะรู้ได้โอ้มันปกติคือมันไม่มีอะไรเลยครับมันเป็นภาวะธรรมชาติธรรมชาติท,าตที่ปราศจากความคิดปรุงแต่งนี่พยกไปโอ้รู้เฉยๆมันไม่มีอะไรรู้ซึ้ๆมันบ่มีอย่างอ้าวนี่สิครับ มันถึงความเป็นอัตโนมัติคือมารู้ได้เองโดยไม่มีผู้กระทําไม่มีความรู้สึกว่าเรากําลังยกมือแบบนี้นะครับนี่ต้องฝึกด้วยวิธีแบบนี้ครับไม่ใช่มัวแต่ไปสังเกตความคิดอยู่ไม่ใช่ไปสังเกตความคิดเกิดดับอันนั้นคือเบื้องต้นนะครับแต่เราต้องก้าวมาถึงการเห็นปรมัตครับปรมัตคือความจริงอลึกซึ้งว่าอ๋อมันไม่มีตัวตนนะครับ พอมาถึงจุดที่เรารู้ระวางแล้วเนี่ยสติมันเกิดมีเองแล้วนะครับสมาธิก็เกิดมีเองแล้วเราเดินจงกรมเนี่ยเราก็เดินแบบปล่อยวางเลยครับรู้ละวางรู้ละทิ้งเลยแบบที่หลวงพ่อเทียนท่านบอกนะครับเดินไปเดินเพื่อเดินครับไม่ต้องกําหนดอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องรู้สึกตัวครับเพราะว่าสติตอนเนี้ยมันทํางานของมันเองแล้วมันจะรู้ได้เองครับแล้วมันจะเป็นการรู้ซื่อ คือรู้เฉยๆแล้วสังเกตดูมันไม่มีอาการครับรู้ซึ้งๆมันบ่มีอย่างจริงๆไม่มีความรู้สึกว่าเรากําลังเดินเนาะมันเป็นแค่อาการรู้เท่านั้นเองครับรู้ยังไงอธิบายไม่ถูกมันต้องทําเองครับมันจะรู้ว่าโอรู้แบบไม่มีตัวเราผู้รู้เนี่ยมันเป็นอย่างไรพอสติมันทรงตัวแบบมันเป็นเองโดยที่เราไม่ต้องทําอะไรนั่นแหละครับ จุดน,นี้แหละครับเมื่อความคิดเกิดปั๊บมันจะเห็นถึงต้นตอของความคิดนะครับที่หลวงพ่อเทียนบอกเห็นจุดกําเนิดเลยมันเป็นจุดกําเนิดที่จิตเข้าไปยึดครับเข้าไปยึดความเป็นตัวตนนั่นแหละครับถ้าสติและสมาธิที่มันเป็นเองเนี่ยมันถึงรอบของมันนะครับมันจะเห็นได้ด้วยญาณที่เกิดจากสติและสมาธิที่มันอัตโนมัตินี่มันเห็นเองโดยปราศจากเจตนาที่จะไปดูแต่อย่างใด จะเข้าใจเลยว่าเชือขาดคืออะไรมันจะต่อหน้าต่อตาเราเลยครับ